สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม กับยามแลงฝนตกปล่อยๆพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม คลอง13น้ำขึ้นแล้วพี่น้องฝนตกน้ำขึ้นแล้วครับคุณนะ โอ้มันจะใส่เบ็ดดีครับผมไหม สุดยอดเลยครับคุณนะนี่แหละบ่าวดาจะพาใส่จับเขียดมาได้ บ่หลายบันได นี่แหละครับไม้นี่แหละใส่ ตาฟังนี่แหละครับผมทางรถแล่นหลายๆนี่แหละมองเก่าเคยใส่พี่น้อง มองนี่มาใส่ย้ำไหนหมานย้ำนั้นเด้พี่น้อง เบิ่งมื้อนี้ว่าสิหมานซ้ำใดครับผมน้ำมาใหม่ โอ้เป็นแต่ตื่นเต้นนะครับผม เบ็ดกับไม้ครับพี่น้อง นี่ เบ็ดกับไม้ครับผมโอ้ยบักยาวเลยบัดเนี่ย แต่เก่าเอ็นมามีแต่สั่นๆปักยากครับผมเงียเขียดมานี่ นี่บักยาวเลยพี่น้องคุณ เบ็ดยี่ห้อโชกุนนะครับ บ่าวดาใส่เบอร์12เบอร์ใหญ่เนี่ย ก็จะมีปลาคอใหญ่ถือ <laughs> เขียดครับผมนี่เงียเขียด ไต่มายามเลิกงานก็ไปใต้ ครับผมฮะ เฝ้าใส่เบ็ดก็จะใส่ไปรอดนี้แล้วครับผม เดี๋ยวย่ำยำจะพาพี่น้องเบิ้งหน่อยครับผม เดี๋ยวมันเบิดเวลาเคอร์ฟิวบนก่อนครับผม ครับผม ใส่เรียบร้อยแล้วครับมืดพอดีครับผม พยายามเนี่ยเป็นไงพี่น้อง ครับ ใส่เป็นว่าบ่ถือเลยพี่ยืนยุ่งสูงพี่ละไม่ต้องลงไปตำ เห็นจะเขียดขาวแพ้แว่อยู่ เดี๋ยวเดินไปเบิ่งไกลๆ โอ้บ่เห็น ลงไปเบิ่งตารางครับผม เอาละครับ ยามมาสักพักแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ยังส่งดึงครับพี่น้องนี่นี่นี่ นี่โอ้แม่นี่ลีแม่นี่ลี เดี๋ยวพี่น้องแป๊บนึง โอเคครับพี่น้อง มาแล้วครับผมพี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับผมปลาคอ โอ้ ตรงไปโดนนี่รุดแท้ๆพี่น้อง ครับผมขออนุญาตปลดครับผม หลังนี้ก็ตีพี่น้องสงสัยสิรุดเรา เงียบเลยไหม เห็นไหมครับ โอ้หลุดอีหลีพี่น้อง เอาขออนุญาตเปลี่ยนเงียครับผม ตีอยู่ตีอยู่ พี่น้อง ยาม <laughs> เปิดแล้วหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ครับผม บ่ตีครับหลังสุดท้าย เอา เดี๋ยว ฮ้อนเมื่อยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวติดตามยามยามมื้อเช้ากันครับพี่น้องนี่ แหละเดี๋ยวผมจะมาพามาแต่เช้าๆครับผม ครับผมเจอกันมื้อเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง <laughs> สวัสดียามมื้อเช้านะครับ โอ้ยใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนดีกัน ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง ฝนตกเบิดคืนครับ เป็นสภาพรถพี่น้อง น้ำท่วมเบ็ดครับผม ตกเบิดคืนอีหลีนี่ น้ำท่วมเบ็ดปอดๆครับผม มือถือจากหลังมีแต่น้ำท่วม เอาครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตามยามครับเมื่อคืนนี้ได้มาตัวหนึ่งเนาะครับ เมื่อคืนได้มาตัวหนึ่งตัวไข่เนี่ย แล้วยังมือเสาน้ำท่วมเบ็ดเอาไปติดตามเบิ่งครับว่ามันสิหมานบ่ โอ้หลังนี้หมบลงน้ำเลยพี่น้องคุณน่ะ คุณน่ะมีในน้ำครับ เป็นไดน้อเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ป่ายังน้ออยู่บ่น้อเนาะ โกงครับโกงเนี่ยเนาะพี่น้องเลย ยังอยู่บนโอ้อยู่ โอ้ตาย ปลาคอตายอย่างแสงพี่น้อง โอ้ นี่ครับ กินบักลึกเลย กินบักลึกเลยพี่น้อง นี่ยังมาเสาแต้มแรกมาแล้วพี่น้อง กินลึกมันเลยตายบ่ เอาขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้องกินลึก ครับ โอ้หลังข้างหน้านี่ก็โกงคงนงเด้อพี่น้องพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ โกงเป็นจุ่มครับผม โอ้ ไปอยู่บ่น้อเนาะ เอา เดี๋ยวขึ้นไม่เบิ่งครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกัน ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่ อยู่หรือบ่อยู่ โอ้เอียนครับ เอียนกินเขียดพี่น้อง ปลาไหลกินเขียดครับ เอียนไม่กินเขียดเฉยเลย ผมก็นึกว่าปลาคอไง เอาแต้มที่สองเป็นปลาไหลครับผม หลังถัดมาอีกต่อกันเลยครับหลังนี้ หมูเอเลียดเอื้อนพี่น้องคุณ เห็นบ่ครับคุณเบ็ดอะ หมูเอเลียดคือกัน โอ้เอามาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับผม หมูเอเลียดมาลุ้นกัน สองหลังติดเลยพี่น้อง โอ้หลุดไปแล้วพี่น้อง พันยาเบิดขึ้นหลุดไปแล้ว โอ้ มันเกี่ยวหญ้าอยู่เบิดขึ้น หลุดไปแล้วพี่น้องเอ้าบ่เป็นหยัง รุ่นหลังต่อไปกันครับ โอ้หลุดไปหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เอ้านี่อันนี้ก็โกงโกงลงคือกันพี่น้อง นี่โกงโกงลงคือกันครับ เป็นจังไดโกงจังได เดี๋ยวได้ลุ้นกันครับพี่น้อง โกงแล้วไดน้อ โกงแล้วไดน้อพี่น้องเลย โอ้ บ่อยู่อีกแล้ว โอ้ย เบ็ดแนวนี้มันบ่แน่นบ่พี่น้อง ปลาหลุดง่ายบ่ครับเมื่อคืนนี่ก็เห็นกินมินๆนึงเด้ เอา รุ่นหลังต่อไปพี่น้อง น้ำมันท่วมเบ็ดเบิดพี่น้อง เอ้ย เกียดร้อยล่างนี่ครับ โอ้ย เสียดายเด้น้ำมันร้อนขึ้นพี่น้อง ถ้ามันบ่ร้อนขึ้นนี่ใครเนี่ยอยู่ โอ้ ได้ปลาเป็นไปปนบ่น้อมื้อนี่ หลังหนานี่ว่างนี่ หลังหนาคือส่งเป็นสีดินๆพี่น้อง นี่ โอ้มันจะบอกว่าเลี้ยงปลาเป็น ปลาเป็นมาแล้วพี่น้องนี่นี่นี่ นี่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  โอ้บักไงเลยพี่น้อง บักไง <laughs> ว่าต้องตั้งกล้องยากครับรุ่นนี้พูด โอ้ <laughs> เอาแต้มที่3เนี่ยครับปลาเป็นพ่อแล้วครับผม ไปครับ ปลาเป็นรุ่นนี้ก็เป็นปลาเข้มหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่อย่างนี้ตั้งเทเลย น้ำท่วมเบ็ดเกียดร้อยแรงๆอยู่ <laughs> ฝนตกเบิดขึ้นเนาะ คุณนะ คุณครับพี่น้อง คุณนะ เกียดร้อยตายอยู่เฮ้ยว่ามันจะมีปรากฏมันนำ อ้ายเป็นไงเนาะ ตัวเป็นๆอยู่ไสเนาะ พุ่น ทางนั้นก็บ่ถือ โอ้ย ย่างกับย่างยากพี่น้อง เอ้าหลังหนาเขาเป็นกงๆอยู่ มีปลาบ่ สีกงกงกงซื่อๆก่อน กงเนื้อใด ว่ามาเบิ่งด้วย นี่ กง กงมีปลาแต่กงบ่มีโอ้ย กงบ่มีปลาพี่น้อง ตั้งกดโจดเกียดอยู่เบ็ดก็ได้ น้ำมันท่วมเขียด ปลามันก็เลยบ่เห็นเหยื่อครับผม ครับสองหลังสุดท้ายหลังนี้ก็ตั้งโกโจด โอ้ยเบิ่งสุดท้ายกัน เป็นไง ดึงอยู่แต่ว่าดึงแนวใด ดึงอยู่นะพี่น้อง อุ๊บ เอ้ย ดึงบ่มีปลา ครับผม เบิดแล้วเบ็ดก็ได้ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม ครับพี่น้อง สรุป ผลงานเช้านี้นะครับเนาะ เบ็ด40คันบักยาวเลยผมเห็นมากผมสุดท้ายรถเลย พอดีท้ายรถเลย เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งเมื่อคืนได้ปลาคอตัวหนึ่ง เช้าได้3ตัวพี่น้องโอ้ได้ปลาไหล บ่ได้อยู่ยามยันเคอร์ฟิวคน แต่ว่ามันก็ว่าในหอดเวลาดอกครับเขาเจ้าว่าเคอร์ฟิวหุ่นวันที่12หุ่นโอ้ยอื่น ป่ามันเลยหลุดหลายหมูจุปูเพียบๆครับผม เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจครับผม บ่าวดาพาเลาะทงเลาะท่าไปเรื่อยๆอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องหมันบ่หมันก็ได้ ครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาแก้ตัวไหมครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ